สำหรับตอนนี้ก็จะได้พูดถึงปฏิวัติของท่านผู้เฒ่า ความจริงปฏิบัติทางของท่านผู้เท่านี้ถ้าเราไะรับไปเป็นศึกษาเป็นเครื่องศึกษาสําหรับตัวเองนึอเตือนใจตัวเองก็ดีเหมือนกันในระหว่าการปฏิบัติพะกรรมฐา,านเราก็ศึกษากันมาแล้วก็ไม่น่าจะพูดอะไรกันมากเอาแต่พียงว่าขอย้อนหลังสฉยนิดหนึ่งเพื่อคืน่ที่แล้วก่อนนั้นในปรากฏมีตอนหนึ่งท,ท่านบอกว่า เมื่อขณะที่ปฏิบัติไปนัก็จิตรู้สึกว่าเข้าสู่ระดับดีแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งถือมีดมาสองเล่มลก็ส่งให้ท่านหนึ่งเล่มแล้วเราถือหนึ่งเล่มแล้วก็ท้าเข้ามาฟันกันท่านก็บอกว่าท่านไม่สู้ไม่ใหา่จะฟันก็ฟันจะฆ่าก็ฆ่าแล้วท่านบนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ เราพบพรอาหารคนแล้วท่าโดนพระอาหารเล่นง,งานคนแล้วในตอนนี้ของบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพิ่งสำเนกววาให้ดีว่าในตอนนั้นท่านเพิ่มมีจิตเข้าถึงพระโสนดาข,ขั้นเอกพิชีเท่านั้นแต่ว่ามีภาพปรากฏอย่างนั้นว่ามีคนมาท้าสู้กันแล้วท่านไม่สู้ เมื่อท่านไม่สู้เขาบอกว่าเราโดนพระอรหันต์เล่งงานคนแล้วที่ตอนนี้ระบรรดาทานายการปฏิบัติของท่านก็เพิ่งมีการละมัติวังภาพหลอกภาพหลอนที่เรียกกันว่าอุปาทานถ้าเราจัดว่าเป็นมายก็ถือว่าเป็นเทวปุตมานแต่ว่าเทวปุตมานก็ไม่ได้บานทีก็ไม่ใช่ใครเป็นครูบาอาจารย์เอง ท่านอ,อาจจะมาลองใจเราครูบาอาจารย์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นพระอริยเจ้าดูที่ว่าเราจะหลงหรือไม่หลงคนเราที่เสียนะเสียซะตอนนี้มีมากบางทีเจริญพระกรมฐานเห็นภาพลอยในขั้นจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิ เห็นภาพนั่นนิดเห็นภาพนี้หน่อยก็คิดว่าตัววิเศษเสร็จแล้วแต่ความจริงนั่นยังไม่ได้ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งในพระพุทธศาสนาและน,นี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากตักวท่านเองก็มีจิตสงบสงัดสามารถจะปิดชีวิตทิ้งได้ไม่ยอมเสียไม่ไม่ไม,ไม่เรื่อไม่ยอมต่อสู้กับเขาจะยอมตายดีกว่า <c oughs> อารมณ์อย่างนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นแทนที่จะเป็นอารมณ์พระอรหันต์ก็กลับกลายเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันท่านเอกวิชีเท่านั้นเป็นอนว่ากำลังใจส่วนนี้เวลาที่ท่านปฏิบัติเป็นกรรมฐา,านให้นึกว,ว่าเสมอว่าทนาโจทยาตาหนัง กเราโทษโจทย์ความผิดคิดว่าเรายังไม่ดีไว้เสมอเสมอนั่นแหละเป็นการสมควรหากว่าท่านคิดว่าตัวท่านดีเมื่อไรก็ชื่อว่าเวลานั้นข้าท่านเข้าถึงความเลวแล้วและหากว่ามีความหลงในความรู้สึกคิดว่าเวลานั้นตนเป็นอรหันต์ตามเสียงนั้นความดีก็จะไม่ก้าวขึ้นไปอย่างดีที่สุดก็อยู่โยขั้น ก็โสดาบันเอกวิชีถ้าเราถึงนั่นนะถ้าเราไม่ถึงนั่นเรวก็เสร็จเลยไม่ต้องได้ดีกันวันนี้ก็มาคุยถึงบันทึกของท่านต่อไปท่านเขียนไว้ว่าสกิทาคามีสกิทาคามีก็มีจิตเหมือนกันกับโซดาบันกันเอกวิชี แต่ถ้าว่ากิเลสท,ทั้งหลายเบานิดหน่อยนี่ท่านบันทึกไว้ยอ่อเพียงเท่านี้เป็นคำอธิบายมีอีกนิดหน่อยหรือว่าเป็นคำอธิบายไม่มากเพราะอาจจะขยายไปิสักหน่อยก็ได้หรือว่าท่านกล่าวบอกว่าในขั้นหะที่ได้รับคำพยากรณ์ว่าเวลานี้ปโสดาบันขั้นเอกวิชีของเธอเต็มแล้ว และขณะนั้นชื่อขณะนี้ชื่อว่าจิตของเธอเข้าถึงพระขัน้นพระสิกาคามี <c oughs> ตอนนี้ท่านกำลังนั่งพิจารณาอารมณ์จิตของท่าน <c oughs> ว่าตามคําที่กล่าวว่าท่านถึงพระสิกาคามีอารมณ์จิตมันเป็นยังไงแต่ว่ากําลังใจที่คุมงานในจริยาวัดทั้งหมดไม่ได้ขาดพลงัง เ่อตลอดเวลา24ชั่วโมงรวมทั้งหลับเอาแค่ตืน่นขณะใดที่ยังตื่นอยู่อารมณ์จิตของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพลสมาบัตเมื่อตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาทำสมาธิเต็มที่ตามอารมณ์ที่จะพึงทำได้และก็รักษากำลังใจไว้ในด้านอภิญญาสมาบัติ คือไม่ยอมทิ้งอารมณ์อภิญญาสมาบัติแล้วก็รักษาผลค,คำว่ารักษาผัวพิญญาแวบแสนมีพรละสมาบัตินั้นหมายถึงว่าการเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้ว <c oughs> ถ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปคำว่าสมาบัติทั้งหมดเรียกว่าพะละสมาบัติถ้ามีพิญญาควบก็เรียกว่าพิญญาพรละสมาบัติ เป็นอน,นุาเข้าสมาบัตตามผลที่พึงได้ความเป็นประโสดาบันของท่านแล้วก็มีอภิญญาควบจิตตัวนี้ถ้าอยทรงไว้เต็มที่ในเวลาเช้ามืดในเวลาที่เดินพิธบัติจิตก็จะสรงอยู่ในขั้นปฐมฌานหรือว่าโทติทยฌานอย่างเลวที่จะเผลอไปบ้างก็ตั้งอยู่ในอุปจาระฌาน คือชีวิตทั้งชีวิตของท่านนับตั้งแต่เข้าเจริญพระกรรมฐานจิตทุกขณะจิตจะไม่ยอมทิ้งอย่างตามที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจาระสมาธิและอุปจาระฌานตลอดมานี่ข้อนี้ขบรรดาท่านหลายผู้ศึกษาพระกรรมฐานสนใจให้มากเมื่อสนใจแล้วก็พยายามทำตามด้วย การทําตามแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่ทั้งท่านทั้งหลายเองมาว่ากันถึงอารมณ์ในขณะที่ท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิเขาโทษสกิทาคามีตอนนี้ท่งเขียนไว้หน่อยเดียวว่าสกิธาคามีนี่ <c oughs> มีอารมณ์ในด้านกรรมราคะมันด้านจริงๆ อารมณ์ในโลภะความโลภไม่มีคิดอย่างเดียวว่าทรัพย์สินเท่าที่จะพึงมีอยู่เราจะทําทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์คือเป็นประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนานด้วยเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ด้วยนี่ว่าทํากันให้หมดทุกอย่างเท่าที่มันจะพึงทําได้การเก็บเงินไว้ไม่มี ทรัพย์สินใดๆทั้งหมดที่มีอยู่แจกจ่ายหมดเอาเหลือไว้แต่พอใช้ของดีที่มีอยู่ไม่เก็บไว้ใช้ทำบุญหมดนี่ดูทั้งอารมณ์อของพระโสูนดามันไดอารมณ์อของพระสิีธาคามียินดีในการบริจาคทานเป็นปกติไม่อิ่มไม่เบื่อในการบำเพ็ญกุศลปรารถนาที่ทำจนตนให้มีอารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้น <c oughs> ะนั้นองค์สำเร็จว่าสัมมาสำเร็จเจ้าจึงได้ห้ามการขอทรัพย์สินในในตระกูลที่เรียกว่าเสขาบุคคลตามพระวินยัยถ้าไม่จําเป็นจริงๆท่านห้ามขอเด็ดขาดฉะนั้นคาว่าขอทรัพย์สินกับใครก็ตามจะไปขอมีค่าน้อยก็าตามจะไปขอมีค่ามากก็าตามขอท่านหนึงหลายจงอยากขอ พิขุไม่ควรจะขอคำมิขกแปลได้สองอย่างพิขุแปลว่าผูกขอในว่าพิขกแปลว่าพูกเห็นภายในสงสารการขอของพระจะต้องขอด้วยาการบุษณีภาพหมายความเฉยๆแต่เขาเห็นเขาสงสารเราเขาก็ให้เขาไม่สงสารก็แล้วไปอย่าไปรบกวนชาวบ้าน มี่กำลังใจในตอนนี้ของท่านดังกล่าวว่าในการมาราคะก็ดีโทสายก,ก็ดีมันหายไปหมด <c oughs> อารมณ์ก็ทบเมื่อกรทบกันจังๆหน้าไม่มีความรู้สึกถ้าว่าในการบางครั้งนานไม่ใช่ไม่ใช่วันหนึ่งหลายครั้งหลายหลายวันบางทีมีอารมณ์สงบสงัด อารมณ์พอใจในความสวยสดมง,งามหรือว่าณ์กระทบที่ใครทําไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อเจ้านี่ยังอยู่ท่านี้มันก็หลบไปหายไปจิตก็โปรง่งไม่มีอารมณ์ติดใจต่อไปเห็นคนก็เหมือนกับเห็นแผ่นดินเห็นคนก็มีสภาพมันเห็นซากศพ เอ็เวนเห็นวัตถุต่างๆก็เห็นว่าเป็นของที่สําหรับโลกไม่มีค่าสําหรับเรามองดูร่างกายคิดว่าสภาวะร่างกายของเราเมืนซากศพเมอมองดูร่างกายของเราทีไม่ว่าเจ้าหนี่เป็นศัตรูใหญ่เป็นปันจจัยนํามาซึ่งความทุกข์อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นอย่างนี้จาไว้ให้ดีและอารมณ์นี้ต้องส่งตัว ไม่มีอะไรขังไม่มีอะไรมาเปลีป่ยนแปลงอารมณ์ได้เพราะว่าคําว่าพระอาริยเจ้าอารมณ์ไม่เสื่อมลงมีแต่ดีขึ้น <c oughs> ท่านเขียนต่อไปขึ้นต้นว่าอนาคามีถ้าว่าอนาคายังมีโกรธแต่ไม่ปูกโกรธยังหวนไหวแต่ว่าเกลียดกรรมฟังให้ดีนะ่ อ,อนาคามียังมีโกรธแต่ไม่โผโกรธยังวันไหวจากเกตุกรรมคาว่าวันไหวคือรารมยังมีความไหวอยู่นิดหน่อยเมื่อกระทบความโกรธรู้ว่าความรู้ว่าที่เขาทําไม่พอเป็นที่ไม่พอใจเราแต่ว่าหล่นหายไปเลยคือไม่ไม่ติดอยู่กระทบนิดหนึ่งคําว่าปฏิฆะแปลว่าการกระทบกกระทบแล้วเกิดความไม่พอใจ ไอ้ความไม่พอใจมันกระทบปั๊บเกิดปุ๊บหายปั๊บไปทันทีก็เหมือนก็ไม่มีความโกรธท่านนี้ว่ายังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ไหวนิดเดียวเหมือนกับลมพัดมาไปไม่ไหวปั๊บก็ส่งตัวหยุดนิ่งมีจัดเป็นสังขารหรือเปรยียายานอย่างสูงท่านบอกว่าเกล้ากรรมคำว่ากรารม,มารมคือเกลยากรรมระหว่างเพศ เห็นเพื่อนระหว่างเพศเคยน่ารักเคยน่าใขรหน้าปรารถนาได้ความรู้สึกอย่างคราวนี้เห็นเพื่อนต่างเพศคิดว่าเป็นศพในป่าช้ามองดูภายนอกเครื่องแต่งตัวภายผ่านเข้าไปเคื่องหนังเลยไปเคื่องเนื้อเลยเข้าไปเค่งไหนตับไตไส้ปอดเห็นโปร่งไปหมดว่าคนร่างคนทั้งคนเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจเหมือนกับศพเท่า หมดความหวั่นไหวคือไม่มีความรู้สึกในความปรารถนาในกามอารมณ์แล้วนี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องคำคำของพุทธบัญญัติกรที่ได้กล่าวอย่างนี้นะว่าพระอนาคามียังมีโกรธแต่ไม่โผูกโกรธคือโกรธหายทันทีอารมณ์ยังหวั่นไหวแต่เกิดกรมผู้หมดความหวั่นไหวจริงๆนั่นก็คือพระอรหันต์เท่านั้น นี่เป็นพระพุทธฎดีกาที่สมเด็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้ลกล่าวต่อไปว่าเธอก็มีความเพียรด้วยการปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบควรระวัดรวังเธออาจจะถึงที่สุดภายในพรรษานีท่านจำได้ไหมว่าในตอนก่อนโน้นท่านบอกว่า สิบปีเสร็จเสร็จจะเห็นหน้าเห็นหลังแต่ต่อมาเมื่อมือความเพียรดีมีการทรงสติสัมปชัญญะดีทรงอารมณ์ดีทรงอภิญญาพระสมาบัติเป็นปกติท่านลดลงมาบอกว่าในภรรษานี้อาจจะสำเร็จก็ได้มีเป็นนั้นว่าท่านก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่ามัรคนิยงการปฏิบัติไม่มีใครสามารถจะพยาการได้ว่าจะบรรลุเมื่อไรสำเร็จเมื่อไร มันขึ้นอยู่กับความขยันและก็ขยันถูกต้องท่งนกล่าวตอบไปว่าการพิจารณาขันของเธอทำถูกแล้วการมุ่งละฉันทากับราคะคิดว่าไม่มีอะไรนั่นถกูกแต่ควรระวังแต่ว่าควรพิจารณาระวังทวารทั้งหกซึ่งมีอารมณ์เกิดจากจักรสุปเป็นต้น คือหมายความว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องการสัมผัสอารมณ์ใจครื่คิดให้นกล่าวต่อไปว่ามีอารมณ์มันเกิดจากสักสูเป็นต้นไปด้วย <c oughs> คิดไว้ว่าคิดไว้ที่เจรณน,นาให้มาก จะมีผลมหาศาลขณะนี้เธอได้เอกวิชีแล้วทำจิตให้ละเอียดเพื่อการล่วงต่อไปท่านกล่าวต่อไปนี้เป็นคำถามของท่านพูเ้เ่ากราบทูลถามว่าได้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันเมื่อไหร่ทรงตอบว่าเข้าโคตร,รโรูเมื่อบรรษาก่อน นี่ติดโคตรภูรมาตั้งพรรษาเมื่อจิตมั่นในธรรมย่างเข้าโซนดาเมื่อเดือนสิบเอ็ดปรรษาก่อนนี่เป็นว่าติดโคตรภูรมาสามเดือนแต่ย่างเข้าโซนดาบันที่เรียกว่าสตตะขะตรงตั้งแต่พรรษาก่อนคือในสมัยที่ขณะเมื่อเธอมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ หมายความว่าในขณะที่เข้าถึงพระโสดาบันและโคตรโคนี้จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จยกทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หวังอะไรทั้งหมดจิดคิดว่าอย่างเดียวว่าต้องการพระนิพพานเรื่องผลการตอบแทนในชาติปัจจุบันไม่มีอารมณ์จะพึงคิดทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนรือสัตว์ก็ทำด้วยความเมตตา การที่จะปรารถนาตอบแทนว่าเราให้เขาแล้วเขาต้องให้เราเราชมเขาเขาต้องชมเราเขาช่วยเราเราช่วยเขาเขาต้องช่วยเราอันนี้ไม่มีทำแล้วก็ทำไปหวังพระนิพพานอย่างเดียวนั่นเป็นอารมณ์ที่เข้าถึงพระโสดาบันตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีที่พรรษาที่แล้วเธอจำได้ไหมนี่เป็นพระพุทธดีกา แล้วก็มีพระพุทธโอวาทต่อไปขอโทษน้ำมูกมันไหลตอนนี้ท่านกล่าวนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาทส,สุดท้ายเพื่อจบกิจแต่อตอนนี้ระวังให้ดีนะจำกันให้ดีท่านฟังกันไปแล้วก็เทียบเทียบถึงอารมณ์ของท่านด้วย พยายามมองดวงรมของท่านว่าเวลานี้จะลงเขา้าขังท่านเข้าจุดไหนกล่าวว่าทรงมอบทรงมอบให้ท่านมหาโมคัลลานะมัสสอนออท่านโปรดว,ว่าตอนนี้พระโมคัลลามาท่านโปรดว,ว่าสมเด็จเทพมาบอกว่าท่านแบบนี้ก่อนท่านบอกว่าสมเด็จได้โปรดว,ว่าเนี้ยก่อน ข้อภัยนะอ่านไม่ค่อยเข้าใจท่านเขียนว่าทรงมอบให้มหาบุคคลลานะมาสอนนี่ถ้ามหาบุคคลลานะก,กล่าวว่าสมเด็จให้มาบอกเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนอเวลาที่รับฟังที่พบกับมหาบุคคลลานะเป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ท่านฟังไปแล้วก็ดูวันเวลาของท่านดูนะ ความจริงท่านผู้นี้เป็นคุพระไม่ว่างตื่นขึ้นเชา้าที่บางทีหกโมงเชา้าแขกก็มาแล้วนั่งคุยกันสนทนาไปเมืองไปกูมาจะมีเวลาบ้างก็เล็กน้อยเวลาไหนที่ว่างก็ใช้เวลาสถานที่ที่รับแขกนั่นแหละนั่งบ้างนอนบ้างเอนบ้างไม่ตั้งท่าคัดสมาธิก็คนเห็นการนั่งขัดสมาธิให้คนเห็นเป็นอุปกิเลสอย่าไปทำนะ อย่าไปทำเข้าในเมื่อพระพุทธเจ้าว่าอะไรไม่ดีจึงอย่าไปทำถ้าสงสัยก็ไปดูในอุทุมภิกาโสรอันนั้นมีไว้เรียบร้อยแล้วว่าอะไรที่เป็นอุปกิเลสที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าทรงตำหนิว่าไม่ดีอย่าทำตปนั้นว่าเวลาลรับแขกแขกผ่านไปนิดหน่อยพอแขกว่างนิดก็นั่งเองกายตามสบายสบายให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าจเจริญพระกรรมฐาน เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพบพระมหามุคลาที่ได้เขียนโน้ตเลไปวันหนึ่งหนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความไม่มีของขันห้าจำให้ดีนะพระมุคลามาสอนขั้นสุดว่าจงกำหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันห้าที่ว่าไอขันห้าเนี่ยมันไม่มี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเส่นเลยและก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกคตารมหมายความว่าคันห้าก็ดีว่าทุธาทันหลายอย่างอื่นก็ดีมีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเราคำว่าให้เป็นเอกคตารมคืออารมณ์นี้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สอง มีอรมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสําหรับเราคือคัน้าในร,ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดีว่าทุธาทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอารมณ์ทรงอีอย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมีถ้าจะหันเข้าไปดูจริงๆในมาหาคติเวฐานที่เราฟังกันมาแล้วก็เหมือนกัน เกือก้าไม่ได้สอนเกินอะไรจาไปเลยเว้นไว้แต่ว่าเราจะใช้อารมณ์ถูกแล้วไม่ถูกเท่านั้นเป็นนั้นว่าวิชาความรู้ของพวกเราเนี่ยเลยเถิดท่วมเดือท่วมเลยทีรษาไปไหนไหนแต่ว่าจะรู้จักใช้หรือไม่รู้จักใช้เท่านั้นบางทีก็อย่างเมาในยศฐานบรรดาศักดิ์เมาในหลบับเมาในรูปเสียงกลิ่นลดเมาในความโกรธเมาในขันหา้า นี่เป็นว่าถ้ายังเมาอยู่อย่างนี้แสดงพวกเรายังเลวขนาดหนักไม่ใช่เลวขนาดเบาแล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์อันจะพึงเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสจากอะไรทุกอย่างทั้งหมดตายเห็นรูปหูฟังเสียงอะได้ยินเสียงเน่ย จมูได้สัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสอารมณ์ใจถ้าหมดทั้งหมดว่าเป็นรูปเอ๊ท่านยาวแบบนี้ผมอ่านไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งหมดว่าเป็นรูปแล้วก็ละว่าเป็นรูปเป็นเสียงแล้วมั้งของสภาพที่ไม่มีออกท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ท่านละไว้ผมขอขยายหน่อย ไม้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มีเสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มีกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มีรถก็เป็นรถที่มันไม่มีสัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหนไม่มีตอนที่มันสลายไปรูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงด้ินแล้วก็ผ่านไปกลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไป ทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังมันในใจมันสัำผัสต่อสตา์แล้วก็ผ่านไปมันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมีอ๋อนี่ผมก็ย้ายความนะแั่ถ้าเราบอกต่อไปที่ท่านมหาโมกลานะมาสอนแทนนะว่าจงไม่ยึดถือคือปล่อยปล่อยไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วยให้ยินดีนะี่คือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจมันจะไปมายังไงก็ช่งนี่อารมณ์พะอรหันนะฟังกันให้ดีนะฟังให้ดีก็จำท่านที่บันทึกไว้แล้วก็ฟังให้มากจุดนี้ฟังให้มากฟังให้มากแล้วก็ทำให้ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการกัน เพราะว่าต่อไปว่าทําให้เป็นเอกคตารมเพื่อ,อารมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันยัมีอารมณ์ชินแล้วก็ตั้งอุเบกขาญาณไว้ว่าใช่ไหมคำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไปว่าเรายัดวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่าเราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะไม่ดีนะ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้แล้วทรงสซอ้ลวให้ทำใจให้ผ่องใสในพรมิหารสีโดยที่ว่าสัตว์และบุคคลทั้งหลายทั้งหมดควรได้รับความเมตตาควรได้รับการผงสารให้ตั้งใจให้ดีโดยไม่เกิดราน หากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบหกสิบวันไม่เกินหกสิบวันหากว่าไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะตั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครบหกสิบวันหรือว่าไม่เกินหกสิบวันไปนั้นว่าเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีี่คณ ถ้าอจะคุยกันไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์ท่านี้ก็ขอท่านาหลายจงรวบรวมกำลังใจว่าอารม์ขั้นสุดท้ายแห่งการบรรลุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงมอบให้พระมหาโมกขลานะมาแนะนำท่านโพธเท่าในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้ดูเวลาไว้ดีนะ เวลาเก้าเวลาเก้านาฬิาสาสิบนาทีเนะี่ยมันมืดไปนานวนะไปอยังความจริงมันหลังอาหารเช้าเท่านั้นดูจริยาของท่านไปด้วยว่าท่านที่ท่านทำได้นะี่ยท่านใช้เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรบ้างในการปฏิบัติความความกำลังใจของท่านไม่ยอมให้พลาดจจริญนี้เลยอาราบ,บันดาานาหลายสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวาตเพียรตนี้ขอทุกท่าน สูงดียาบทสี่ตามกําลังตามที่ท่านต้องการแล้วก็พิจารณาไปผมอยากจะให้พิจารณาขั้นสุดท้ายคือจุดสุดท้ายน,นี้ที่พระมหามุคลานะได้รับความมอบหมายมาอนให้สอนท่านพุทธาไว้เป็นใบจําทุกวันอารมณ์อื่นนอกจากนั้นนอกจากอารมณ์ทรงสมาธิองคิดว่าไม่จําเป็น สิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คืออารมณ์ท้ายนี้เท่านั้นเอาละวันแต่เรละทุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอพระโยคาวาจรทุกท่านยงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็จงมีผลบรรลุตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกกันราทรงมอบหมายกับพระมหามุคคลานะมาสอนทุกท่เจ่าต่อไปสวัสดี